หลังจากที่เดินชมรอบๆวัดขงจื้อแห่งนี้กันแล้ว ทางคุณเอและคุณนิรุตก็ยังมีอีกหนึ่งสถานที่สำคัญ ที่อยากแนะนำให้คุณผู้ชมมาสัมผัสกับบ้านตระกูลซ่ง ถือว่าเป็นตระกูลที่สำคัญกับประวัติศาสตร์ การสร้างชาติจีนกันเลยทีเดียวครับ
โอ้ ดีจังเลย
เดี๋ยวนั่งเลยเหรอครับ
นั่งสิ
นั่งเลยเหรอไม่เดินเที่ยวต่อเหรอ
ไม่ก็โอ้โห วัดใหญ่จริงๆพี่เอ๋ตอนแรกฟังดูแล้วเหมือนกับเล็กๆโอ้โหยังไงกันเนี่ยฮะ
ชวนนั่งเลย คุณผู้ชมมานั่งคุยกัน
โอ้โห ทำไมต้องถอยหนีกันแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้รังเกียจกันแล้วเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อเหม็นเหือเหม็นเปรี้ยวใช่ไหม
ไม่ใช่ จะถ่ายรูป
งั้นเดี๋ยวให้น้ำปลาหวานจิ้ม
ชืบ นี่แจ๋วเลย
โอ้โหเข้าไปข้างในลึกมากๆเลยครับพี่เอ๋ครับท่านผู้ชมครับลึกมากพี่เอ๋บอกเท่าไหร่นะนิดเดียวเอง
แจ๋วเลย ครับ 3,300 ตารางเมตรแล้วนะฮะไม่ได้ใหญ่โตมาก
โอ้โห โอ้โห
นะครับมาที่นี่มีสถานที่เที่ยวประวัติศาสตร์เยอะนะครับแล้วก็เขาบอกว่าไหหลำนี่คุณผู้ชมฮะคนไหหลำเนี่ยมีอิทธิพลกับปกครองประเทศออกไปมีความสำคัญของประเทศสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งสถานที่ที่ชาวไหหลำเขาเอาขึ้นมาเป็นสถานที่นะเป็นบ้านของตระกูลหนึ่ง
ตระกูลส่ง
ตระกูลซ่งคุณผู้ชมครับ ผู้ชายท่านหนึ่งเลี้ยงลูก6คนได้ค่อนข้างที่เลี้ยงเก่งมากคุณชาลีซ่งนะฮะคุณชาลีซ่งคุณพ่อเลี้ยงลูกชาย3คนลูกสาว3คนเลี้ยงได้เก่งมากเลยทำให้เราต้องไปบ้านแกคุณชาลีซ่งเนี่ยก็เป็นเด็กชาว ไหหลำทั่วไปนะฮะถึงเวลา 8-9 ขวบก็อพยพตัวเองไปทำงานอยู่ที่เกาะชวาอยู่ร้านของชำที่ชวานะฮะ
ครับ
แล้วก็อยู่สักพักหนึ่งก็มีญาติที่อยู่ที่บอสตันนะเจอก็เลยชวนคุณชาลีเนี่ย
เป็นเด็กน่ารัก
ไปอยู่ที่อเมริกาด้วยกัน
บอสตันเลยโอ้โหจากร้อนไปหนาวมากเลย
ใช่ไปอยู่ที่นั่นก็ไปเปิดร้านขายของชำคนไหหลำค้าขายเก่งจนประสบความสำเร็จเป็นเศรษฐีเลยนะ
ชำ แต่ที่อยู่อเมริกานี่ไม่ใช่
ใช่เป็นเศรษฐีเลยนี่แวะกลับมาบ้านเมืองเกิดตัวเองมาเริ่มปักหลักปักฐานที่เซี่ยงไฮ้ตั้งครอบครัวอยู่ที่นี่เลยตอนนั้นมียุคเปลี่ยนแปลงการปกครองนี่แหละทำให้คนจีนรู้จักเขาทั้งตระกูลละนี่
เด็กๆแล้วนะ ทำไมเปลี่ยนก็เขามีส่วนร่วมไปในการ
โอ้โห เขาไปอยู่ในก๊กมินตั๋งเลย
อ๋อ
โล ทำเอกสารสิ่งพิมพ์เขาทุกชาย3คนนี้ก็ได้ดิบได้ดีหมดลูกสาว3คนเนี่ยเติบโตขึ้นมาก็ส่งไปเรียนหนังสือที่อเมริกานะครับมีหัวทันสมัยใหม่ของคุณพ่อเนี่ยนะฮะมีดร.ซุนยัตเซนเนี่ยแหละ
ครับ ที่เป็นตัวช่วยกำกับดูแล
นะครับ ครับ ใช่แล้วลูกสาว3คนนี้คนโตก็ได้มาทำงานกับดร.ซุนยัตเซนนะ
อ๋อพอจบกลับมาจากอเมริกาคุณส่งนามสกุลขึ้นก่อน
เป็นเลขาครับใช่พี่สาวคนโตซ่งเนี่ยซ่งไอ้หลิงนะฮะซ่งไอ้หลิงตัวเองก็ได้ไปแต่งงานกันกับรัฐมนตรีคลังในยุคของซุนยัตเซนเลยเป็นเจ้าแม่การเงินเลยตอนนั้นกลายเป็นเจ้าแม่การเงินเลยนะฮะน้องคนที่2คือซ่งชิงหลิงคุณผู้ชมฮะนี่คนนี้ล่ะอ่อนโยนน่ารักทีเดียวเลยก็ดูแลท่านดร.ซุนยัตเซนช่วยท่านคอย
ไอ้หลิง ผิดหวังไม่กลัว
ปลดแอกประชาชนทำหลายอย่างยืนคู่กันมาเลยคนนี้สำคัญที่สุดทำงานการเมืองตลอดนะฮะแล้วก็เสียสละกันหลายเรื่องทีเดียวนี่คือตระกูลซ่งคนที่2ที่เป็นคนสำคัญทางการเมืองของประเทศจีนก็ว่าได้นะฮะ
เรื่องศาสนา จากเด็กค้าขายอพยพไปกลับมาทำงาน
ใช่โอ้โหจากคุณพ่อเลี้ยง
ลูกสาวได้แต่งกับผู้ปกครองประเทศอย่างนี้
ครับ สนุกที่สุดคือคนที่3เนี่ยน่ารักมากน้องคนที่3นี่คือ ซ่งเหมยหลิงแต่งงานกันกับ
ผู้ปกครองไต้หวันตอนมา
ใช่ผู้ของไต้หวันใช่ผู้ของไต้หวัน
โอ้โห
คือได้ไปแต่งงานกับท่านเจียงไคเชกเป็นนายพลนะฮะตอนนั้นก็อยู่ด้วยกันนะกับดร.ซุนยัตเซนนะฮะ
โอ้โห แล้วความคิดมาแตกแยกกันทีหลัง
ในตอนหลังก็ แตกแยกจากกันก็เลยต้องไปอยู่ทางไต้หวันกลายเป็นคนพี่คนกลางน้องคนเล็กเนี่ยอยู่กันคนละมุมโลกเลยนะนี่คือตระกูลซ่งที่ค่อนข้างเก่งมากนะต้องเรียนว่าคุณชาลีซ่งเนี่ยเลี้ยงลูก6คนนี่ออกมาเป็นแบบระดับท็อปประเทศหมดเลย
นี่แหละครับคือสิ่งที่พี่เออยากจะแนะนำท่านผู้ชมว่าเราไม่ได้มาแค่ถึงแต่เรามาเพื่อรู้และมีความสุข
ครับ นี่
ต่อไปเราขอพาคุณผู้ชมมาทานอาหารกับหนึ่งในสุดยอดวัตถุดิบแห่งมณฑลไหหลำกับเมนูข้าวมันไก่เหวินชาง
และนี่คือที่มาของข้าวมันไก่ไหหลำคุณผู้ชมครับนี่เราอยู่ที่เกาะไหหลำนะอยู่ที่อำเภอหวนชางนะหวนชางนี่เลี้ยงไก่ได้ค่อนข้างดีแล้วก็เป็นที่มาของ ข้าวมันไก่ไหหลำเลยนะครับนี่คือต้นตำรับเลยนะฮะตรงนี้มี 3-4 ร้านเลยนะครับร้านที่ขายมา100 กว่าปีนี่ อยู่นี่คุณผู้ชมอยู่นี่เลยนะฮะเดี๋ยวจะพาเข้าไปทานเลยว่าไก่เหวินซางหรือข้าวมันไก่ไหหลำที่ไปขายมาเลเซียขายสิงคโปร์ขายบ้านเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างตามมาดูเลยครับเชิญครับ นี่เป็นไก่ที่เลี้ยงที่นี่นะครับแล้วก็หนังเขาเนี่ยจะค่อนข้างออกสีเหลืองหน่อยจะไม่ค่อยซีดมากนะครับอร่อยตรงหนังหนังกรอบนะฮะไขมันไม่มากเนื้อค่อนข้างจะแข็งแรงหน่อยไก่เหวินซางนี่เขาจะเป็นไก่ตัวผู้แล้วก็ตัวเมียนะฮะวันนี้เราทานทั้งสองอย่างเลยตัวผู้เขาจะใหญ่กว่าหน่อยตัวเมียเขาเลี้ยงแค่240 วันนะฮะตัวผู้เลี้ยงต่ออีก60 วันโดยประมาณนะตัวเขาจะใหญ่กว่าที่นี่จะทานพร้อมๆกับเครื่องในด้วยนะฮะน้ำจิ้มก็คล้ายๆบ้านเราเดี๋ยวไปดูกันว่า100 กว่าปีเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูด้านบนกันนะฮะสุดยอดฮะ คุณผู้ชมครับ อยู่ข้างบนแล้ว
บนไหน
บนร้าน
ชื่อว่า
เหวินชางจี้ฟ่านเตี้ยน
เหวินซานจี้ฟันเตี้ยน
นะ ร้านขายไก่ไหหลำคุณผู้ชมฮะต่อกันมาเขาว่าขายเป็น100 ปีแล้วนะ
4 รุ่น 5 รุ่น
ขายมา4 รุ่น 5 รุ่นนะครับแล้วก็มีหลายสาขาด้วย
ถ้าว่ารุ่นหนึ่งอยู่20 ปีก็ลอยแล้วนะ
ใช่บางรุ่นก็เกิดมาแล้วเพิ่งมาทำรับช่วงต่อตั้ง20 ปีนี่คือต้นตำรับเลย
ต้นตำรับใช่
บรรพบุรุษหลายท่านเพื่อนผมเนี่ยคุณอากงอะไรก็เป็นคนไหหลำดังนั้นคนไหหลำเก่งผัดวุ้นเส้นนี่ก็ใช่
อันนี้อะไรนะวุ้นเส้นอะไรชิมเลย
นะครับ มีคนหิว
วุ้นเส้นผัด
คุณเล่นผัดผักธรรมดาเนี่ยคุณผู้ชม
กะหล่ำ
ต้องเล่าถึงไก่หวนซางก่อนไก่หวนซางเนี่ยต้องเป็นไก่พื้นเมืองนะฮะแล้วก็เลี้ยงที่นี่เขาเลี้ยงพิเศษหน่อยถ้าตัวเมียเขาเลี้ยงประมาณ240 วันนี่คือตัวเมียคุณผู้ชมฮะนี่หน้าตรงหน้าผมตรงนี้คือตัวเมียก็
แล้วมันแตกต่างไงกับตัวนี้
ตัวนี้คือตัวผู้หลังจาก240 วันแล้วเขาเอาไปขุนตอนและใส่หงอนมาด้วยนี่คือตัวผู้
ให้รู้ว่าเป็นตัวผู้
ตัวผู้ก็จะใหญ่กว่านะฮะลักษณะพิเศษของไก่เหวินซางที่นี่ก็คือตัวไม่ใหญ่มากเท่าตัวเมียกระทงประมาณ
แต่ตัวผู้เป็นตอน
ตัวเมียจะประมาณ 3-4 โลฮะอยู่ในจานพอดีพอดีความพิเศษคือตรงหนังนะฮะหนังจะมีความกรุบกรอบเรียบร้อยแล้วก็ตัวเนื้อเนี่ยขออนุญาตฮะ
เหนียวเหนียว
ไม่ยุ่ยมากนะไม่ยุ่ยมากคุณผู้ชมดู
เหนียวเหนียวหนึบหนึบ เหนียวเหนียวหนึบหนึบ
นี่เหนียวเหนียวหนึบหนึบ
โอ้โหดูเนื้อดิ
เป็นต้นเป็นต้นนะฮะ
โอ้โหนั่นตัวเมีย
ตัวหนังอร่อยมากนะครับเป็นต้นตัวเราสับมาพร้อมกระดูกนะฮะที่สับมาเป็น100 ปีสับแบบนี้จะมีแดงๆข้างในบ้างคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าวิธีทำไก่ไหหลำเนี่ยสูตรพิเศษของเขาเนี่ยเดี๋ยว เขาจะทำแบบนี้ไหนดูของตัวผู้หน่อยน้องนี้ดีกว่า
เนื้อน่อง
นี่คุณผู้ชมดูเขาจะมีความอวบอันกว่าแล้วแข็งแรงกว่าใหญ่กว่าเต็มปากเต็มคำกว่ามาเรื่องนี้แล้ว
ทีนี้ลองกินเลยดีกว่า
นี่มาเรื่องนี้แล้ว เรื่องรสคุณลองทานเลย
งั้นลองกินเลยดีกว่า
ผมชิมข้าวก่อนระหว่างที่คุณรุ้ชิมไก่
เขาหั่นมาสับมาชิ้นใหญ่มากและไม่มาตบแบบบ้านเราแล้วก็เขาจะเหนียวแข็งกว่าบ้านเราหน่อยโดยเฉพาะหนังแต่ตัวนี้ผมจะไปกินตัวเมีย
ไม่ตก อุ้ย นี่ลองมาตรงคู่เลยนี่ตรงแล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม
ตัวผู้
original เขานะครับมาลองกันดูเลย ไก่ตัวผู้หวนจางเนี่ยเขาจะมาพร้อมกระดูกลักษณะนี้เดี๋ยวจะลองตัวเมียหน่อย
พี่ยังไม่ได้ลองเหรอ
ยังเลยครับ
ผมลองไปแล้วตัวเมียตัวเมียก็หนักแน่นพอกันนะ ตัวนี้ผมก็เลยจะทาน
มาเรามาทานไก่เป็นหลักครับคุณผู้ชมก็ต้องทานไก่เยอะๆทานไก่เป็นหลักเลยร้านนี้มี10 กว่าสาขาเลยนะครับหวนชางจี่ฟ้านเตี้ยนออกเสียงประมาณนี้นะครับต้นตำรับไก่ไหหลำที่ขายมา100
อ๋อ
กว่าปีนะครับ
อร่อยมากเลยจริงๆ
รังสรรค์เส้นทางอย่างมีลีลา โดย leelawadeeholiday